สวัสดีครับ ผมอายุธค้าครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถ Eco Car ยอดนิยมอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ Honda Jazz นะครับผม Jazz GD รถคันนี้เจ้าของเดิมเป็น อาจารย์สอนโรงเรียนมัธยมชื่อดังย่านตลิ่งชันนะครับ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนเป็นตัวท็อป ไม่เคยติดแก๊ส service ดี ไมล์น้อยนะครับผม นี่นะฮะ รถโดยรวมสวยงาม หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องไม่มีความร้อนนะครับขับปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์เปลี่ยนไม่มีกระตุกนะครับ ช่วงล่างนิ่งเงียบ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็มี Airbag ABS นะครับ Airbag 2 ลูกนะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษคือมีเกียร์7 speed นะครับ เป็นทำเหมือนคล้ายๆเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบรถกันนะครับผม นี่นะครับ รถเป็นรถสีเดิมจากโรงงานนะครับ ผมอาจจะ มีการผ่านการทำสีมาแล้วบ้างเล็กน้อยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม นี่นะฮะ บางทั้งคันนะครับ นี่นะฮะ รถสวยครับผมพร้อมใช้นะครับผมเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมแต่อย่างใดเช็ค service มาให้ครบหมดแล้วนะครับ สีสันโดยรวมสวยงามทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ รถประวัติดีนะครับผม อาจารย์ใช้คนเดียวนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันครับ ภายในเบาะข้างหลังแทบเหมือนจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามมากๆนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ วิทยุก็เดิมโรงงานนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ book service อะไรอยู่ครบนะครับผม นี่นะฮะสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันครับผม นี่ครับ ด้านท้ายก็สวยๆงามๆนะครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบรถไม่เคยติดแก๊สนะครับแม่ลงแม่แรงยางอะไรอยู่ครบนะครับผม แล้วเราไปฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันครับผม รุ่นนี้เบาะพับได้นะครับเอาไว้ขนของเล็กๆน้อยๆค้าขายสบายๆเลยนะครับผมประหยัดน้ำมันนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะแอร์เย็นนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับผมกันแดดกันฝนนะครับ นี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม รถพร้อมใช้งานหากขับขี่อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะกรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม
เป็นเพลงที่แต่งมาให้กับคนที่
นี่นะครับ
เก็บใจเอาไว้กับความผิดหวังไว้เลยนะครับว่า
ขับขี่ช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับผม
ไม่คาดหวังอะไรเลยกับความรัก
ซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังครับผม
ตั้งใจที่จะมารักครั้งเดียวอยู่แล้วนี่ชื่อเพลงเพลงนี้เลยนะครับ
เครื่องนิ่งเงียบนะครับผม
งานใหม่ล่าสุดนะครับจาก T7 หรือว่า TJ Center นะครับเพลงนี้ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ
ราคาแสนกว่าบาทนะครับเอาไปขับขี่ใช้งานไม่มีราคาร่วงนะครับผม
MV ได้เนสซูเปอร์โฟพระเอกสุดหล่อ มาเล่น MV ให้ด้วยนะครับลองไปหาดูได้เลย
รถแจ๊สเป็นรถยอดนิยมของวัยรุ่นอยู่นะครับผม
ส่วนเพลงใหม่ที่สุดนะครับ เข้ามาเพียบเลย
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะครับผมนี่นะฮะ
มาฟัง ไปโหวตกันหน่อยว่าเพลงไหนที่ถูกใจกันมากที่สุดนะครับผม
ขับขี่นิ่งเงียบนะครับผม หากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับผม
ไหนไป IZE Music World 30 เพลงฟังแค่ท่อนฮุก แล้วบอกกันหน่อย รู้สึกยังไงกับเพลงนั้น ชอบไม่ชอบเฉยๆบอกได้เต็มที่เลย
ขอบคุณครับ